เราทำปลาบ่อยๆนะครับ
อ้าว ปล่อยคันไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโดด
<laughs> เป็นไงบ้างครับหลังจากคราวที่แล้วให้เพื่อน เยอะไป
คราวนี้ทีของผมบ้าง
ของผมใช่ไหมฮะ เรามาดู มุมนี้กันบ้างครับผม วันนี้เปลี่ยนคันนะครับผมคันสั้นกระชับขึ้นครับ
เปลี่ยนเอ็นแล้วด้วย
เปลี่ยนเอ็นแล้วด้วย ตอนนี้ปลายสายไปเลาะตลิ่งแล้วนะครับหลังจากวนเข้ามารอบนึง
กินไปหน้าบ่อสองรอบ
โอ้โหสองรอบแล้วนะฮะตอนนี้
รู้สึกว่ามันจะไปหมดท้ายบ่ออีกแล้ว
<laughs> วันนี้จะมาดูกันว่าไซส์ไหนครับ
ตอนนี้ปลายสาย
โอ้แม่เจ้าลืมนะครับสวิงใหญ่ขาดไปแล้วครับเหลือแต่สวิงเล็ก
ปลายสายอยู่หน้าบ่อนะครับไปท้ายบ่อ
เลาะ เลาะตลิ่งแล้วครับผม มาดูครับอันนี้
โอ้
ขึ้นน้ำด้านนู้นแล้วครับ
เกี่ยวอะ อะไรครับ เอ่อกรรมการ บอกว่าตรงไหนก็ได้ครับ ขอให้โดน
ขอให้ขึ้นมาฮะตอนนี้ แก๊งนี้นี่จะเก็บบัตรฟรีสองตัวรวดเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปหนุนหมอนนะ
หนุนหมอนนอนใช่ไหมฮะ
ได้ เอาไว้
<laughs>
เอาไว้ไปโชว์พวกที่พลาดดิสครับ
รอตลิ่งแล้วครับ เอ้วันนี้คันคันแข็งขึ้นแต่รู้สึกบังคับยากขึ้นฮะ
มัน มันมันเป็นความเสียดายของไอ้พวกที่ไม่มาครับ ผมชวนท่านแล้วครับ
<laughs> ครับผม <laughs> เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าครับผม หลังจากที่มาพักนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเกี่ยวหางนะครับผม เป็นไงบ้างพี่ ปลาเกี่ยวหางนี่
ยอด
<laughs> ใช่นะครับเดี๋ยวช้อนปลาครับ
Can we pretend that airplanes in the
ปลานิลนะครับ โอเคปลานิลนะครับขึ้นมาแล้วโอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานนะ
ใหญ่กว่าไหม
ใหญ่กว่าไหม
ไม่รู้ไม่เห็นว่ะ
ใหญ่กว่า กว่า
โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
มาแล้วครับใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับนี่นะครับ
ใหญ่กว่ายาวกว่าเลยนะ โอ้โหยังจะอยู่นะน่ะ
นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยกัน
เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้
โอ้ยตัวนี้ต้อง หนักกว่าหนักกว่าเฮียมันยาวกว่าเลยอะ
เหล็ก วันนั้นตื้นลงแล้ว
อืม
ต้องลงแล้ว
What you wish for if you had one chance.
ถึงว่าสามสิบอัพอ่ะ ใหญ่อ่ะตัวนี้ใหญ่ ยาวด้วย
that gate. If I don't make that,
หมดแรงครับ
my flight and I'll be right back.
คนตักหมดแรงแล้ว
ครับ ลงแล้ว
<laughs>
สวิงจะขาด
เออหนูว่าเอาไม่อยู่อ่ะเฮียเอาไม่อยู่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ คนละคนละรุ่นกับตัวนั้นเลยอ่ะไม่คนละเรื่องเลย
ถ่ายน้ำเลยหรือเปล่าวะ
ระวังสลบนะครับ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่เฮีย
ถ่ายได้ไหมน้ำอ่ะ
เลยไปนู่นอ่ะ
ระวังนะพี่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย
เฮ้ยของพี่บอลแบตจะหมดอ่ะมันตัดเลย
ไหวป่ะ
ระวังเงี้ยงมันระวังเงี้ยง เงี้ยงตรงหน้าอกมึงอะระวัง
อ่ะ เอาสวิงครอบไปเงี้ยแล้วถ่ายก่อนรอบก็ได้
ถ่ายอย่างนี้แหละถ่ายอย่างนี้เลย
โอ้ยใหญ่ไปเลย
ไม่ใช่สับสวิงไม่ใช่สับสวิง
จะลงไปเอาเลยนะครับตอนนี้เกี่ยวหางกลัวหลุดนะ
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
ถ่าย น้ำเลย
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
I could really use a wish right now. I, I, I could really use a wish right now. Like, like, like shooting stars. I, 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 I could really use a wish right now. A wish, a wish right now.